สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องปลัดติดเกมนะครับ วันนี้อยู่กันที่เกม Sword Chronicle Awaken นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวระบบผาแดงหรือ Red Cliff แล้วก็Expedition นะ Expedition เนี่ยจริงๆว่าผมรีวิวไปแล้วนะในคลิปก่อน แต่ว่า มารีวิวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะอยู่ใน โหมดตรงนี้ใกล้ๆกันนะ Expedition ผมออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์ภาษาอังกฤษจะเข้ามาดูแล้วแบบไม่พอใจ อันนี้กดเข้าไปลืมอธิบายเดี๋ยว <laughs> รีบ ตรงนี้นะครับ อันบนสุดเนี่ยจะได้ดาว1ดาว อันที่2จะได้2ดาว อันที่3จะได้3ดาว เผื่อใครไม่ได้สังเกตนะ มันจะมีดาวทองทองขึ้นอยู่นะ ตรงเนี้ย เห็นไหม โอเค กดมาที่3ดาว กดคลิก buff ที่จะใช้ มันเป็น buff หรือ debuff นะเพื่อนๆ ก็อ่านดูนะว่ามันใช้ทำอะไรได้นะ มันก็มีหลายอันนะ สามารถกดข้ามได้เลย เอ้ผมชอบเกมนี้อย่างนะ มันกดข้ามได้ตลอดเลยอะ ไอ้บางเกมอะจริงๆอะมัน ควรจะกดข้ามได้นะ มันไปจำกัด VIP จำกัดเติมเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็เซ็งเหมือนกันนะแต่เกมนี้มันให้เราข้ามตลอดเลยอะ โคตรดีเลย เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ โหแต่ถ้ากดข้ามไม่ได้ ผมบอกเลยคนยิ่งเล่นน้อยลงนะ เพราะว่ามัน ยิ่งใช้เวลาเข้าไปอีกอะ อันนี้ผมลองจอยทีมดูนะ ไม่มีทีมเลย อันนี้คือระบบ Expedition หรือระบบหารูนนะ ที่ผมบอกว่ามันต้องมีทีมอะเดี๋ยวผมลองไปคนเดียวให้ดู เพราะว่าหาทีมหายากนะ อันนี้รู้สึกจะกดข้ามไม่ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ดูไปนะ ผมก็จะ คุยไปเรื่อยๆนะ เรื่อยเปื่อยนะ เอาจริงเกมนี้ผมสารภาพตามตรงเลยนะเพื่อนๆ ผมทำแค่แบบให้มันดูมีความหลากหลายในช่องอะ่ะ ไม่ได้แบบกะทำจริงจังเท่าไหร่นะ เพราะว่า เอาส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอ่ะ ก็ต้องพูดกันตามตรงอะนะ แต่เรากะทำให้มันในช่องมันมีความหลากหลายก็เลย เอาเกมนี้มาทำนะ เกือบชนะนะเพื่อนๆ ตอนแรก โอ้โห ไม่ถึงอุ้ย ชนะเหรอ โอ้ชนะพอดีเลยอ่ะ โอ้เหลือจะเชื่อ โอ้ ก็จริงๆลงได้อีกนะ ลงได้หลายครั้งนะเพื่อนๆ โอเค งั้นเดี๋ยวผม ลงต่อแล้วก็คุยไปเรื่อยๆแล้วกัน ไอเกมเนี้ยจริงๆมันก็ภาพสวยแล้วก็สนุกนะ อย่างที่ผม เคยพูดไปในไอ พวกไลฟ์ที่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าก็นั่นแหละ อย่างที่บอกว่ามันต้องเล่นค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้แบบ ว่างมาเล่นอ่ะ ก็เลยแบบไม่ได้เล่นจริงจังนะ เกมที่ผมจะจริงจัง ผมเคยบอกไปแล้วนะว่ามันต้องใช้เวลาเล่นน้อยนะ เพราะว่า ผมจะเอาอันดับต้นๆน่ะ <laughs> คือผมบอกว่าไอ้ตอนแรกอ่ะเราอย่าไปจริงจังมากก็จริงนะ ไอ้คำว่าอย่าไปจริงจังมากอ่ะมันคือการเก็บทรัพยากรไว้นะ ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่อยากเอาอันดับไม่อยากเอาอะไรนะ เราเล่นเกมเราก็หวังเก่งอะไรเพื่อนๆ หวังอยู่อันดับต้นๆแหละ แต่ว่าเราอดทนอยู่กากๆไปก่อนตอนแรกแล้วก็ค่อยไปแซงตอนหลังก็ได้ แต่เราต้องเห็นแนวทางนะว่า เราจะขึ้นไปอยู่อันดับ top ได้ยังไง มัน มีหนทางไง ไม่ได้แบบว่าเรารอ top เซิร์ฟเลิกอย่างเดียวนะ เราก็ต้องมีหนทางว่า ก็จริงๆก็มันก็ต้อง รอ top เซิร์ฟเลิกด้วยแหละ <laughs> ถ้าแบบคนที่อยู่ top เซิร์ฟที่มันเติมเรื่อยๆมันไม่เลิกเราก็ตามไม่ทันหรอกแต่ว่า เราก็มีหนทางที่แบบที่เราจะเก่งอะ อย่างเราเก็บเพชรเก็บทองไปเนี่ย เราก็รู้ว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรให้ทีมมันเก่งขึ้น ทีมมันพัฒนาขึ้น จริงผมไม่ได้สนใจอันดับมากนะไอความเก่งของผมเนี่ยที่ผมเล่นได้นานนะ ผมสนใจแค่ ไอตัวพลังรบที่เพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆวันวันหนึ่งแบบเพิ่มพลังรบได้นิดหน่อยก็ยังดีนะ มันไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ มันเห็นแบบตัวเลขขึ้นเรื่อยๆ บางวันเราก็อาจจะอัพตัว Magic Device ได้ บางวันก็อาจจะอัพตัวMystic ได้ บางวันอาจจะอัพตัวArtifact ได้อะไรเงี้ย คือ มัน มีการพัฒนาในแต่ละส่วน เกือบทุกวันนะ หรือบางทีก็ไม่ได้มีการพัฒนาเลย แต่ว่าเราก็เก็บสะสมของไปไง อย่างวันนี้ผมไปเปิดกาชาเกม Pixel Hero เพื่อนๆ ไม่ได้อะไรมาเลยนะ มันก็เก็บ เหมือนเก็บรอการันตีไปเรื่อยๆ อันนี้เหมือนจะสู้ไม่ไหว มันต้องลุ้นดวงด้วยนะ มันก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ ระบบ ผาแดงแล้วก็ Expedition นะ ส่วนไอ้พวกเนี้ยผมเปิดไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิว Arena ไปด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ มีเวลาเหลือนะ เฮ้ย อันนี้ผมเพิ่งเปิด Ring Showdown เนี่ย มันคือ Arena 3ทีมนะเพื่อนๆ ใครที่แบบ อ๋อ มันต้องรอเวลาด้วยนะ มันให้จัดทีมไว้นะ แล้วก็มี ทายผลได้นะ ผมก็ทายไปแล้ว แล้วก็มี Arena ตรงนี้เพื่อนๆ Arena นี่เป็น Arena ธรรมดานะ คือดูพลังดิ แต่ละคนไปพลังสูงๆนะ ผมสู้ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวผมลองสู้ให้ดูสักคนแล้วกัน โอ้โห แต่ละคนนี่แบบเดือดเดือดทั้งนั้นอะ แต่เอาจริงนะ จะว่าเขาเดือดก็ไม่ถูกเรากากเอง เราไม่ได้เล่นแบบจริงจัง ไม่ได้แบบมาเก็บของอะไรอย่างเงี้ย skill สวยนะเกมเนี้ย ถ้าใครแบบชอบอย่างเงี้ย แล้วมีเวลาเล่นนี่ ยาวๆได้นะ เป็นเกมที่ผมมองว่า อยู่ได้ระยะยาวเลยนะ เกมเนี้ย คือเอาโอกาสปิดไวเนี่ยยากพูดอย่างนี้ดีกว่า โอกาสปิดไวยากเกมทุกเกมมันต้องปิดแหละ อาจจะ10 ปี 20 ปีก็ แล้วแต่อย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่เด็กอะนะ เกมที่เปิดมายาวนานเนี่ยสุดท้ายมันวันหนึ่งมันก็ต้องปิดอ่ะ แต่ว่าโอกาสปิดไวยากมากเกมนี้ อุ้ยเตียวเลี้ยวผมตายยากอยู่นะ แต่มันไม่ใช่แท้งอะดิประเด็น <laughs> มันยืนไปมันก็ยืนไม่ได้นานอะ แพ้ละ คือใครจะลงทุนเล่นเนี่ยโอ้โหอยู่ได้ยาวๆจริงคุ้มนะคุ้มแน่นอน ก็ประมาณนี้นะสำหรับ คลิปนี้นะ ก็ได้รีวิวRed Cliff แล้วก็ผาแดงแล้วก็ Arena นะ3อย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ